สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่ผักบุ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ผักบุ้งขอนำเสนอ สาระน่ารู้เกี่ยวกับน้ำอัญชันมะนาวค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เพื่อนๆจะไปรู้ถึงสรรพคุณและประโยชน์ของน้ำอัญชันมะนาว เพื่อนๆนะคะพี่วันนี้ค่ะ พี่ผักบุ้งจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำอัญชันมะนาวที่มากประโยชน์นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องสุขภาพดีกับพี่ผักบุ้งแล้วนะคะ วันนี้พี่ผักบุ้งนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาทำเมนูง่ายๆตามสไตล์ของพี่ผักบุ้งนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูค่ะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะ มีผลมีแบบประโยชน์กับสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือวัตถุดิบค่ะ ในการทำนะคะก็จะมีเป็นน้ำเปล่านะคะ 2 ลิตรด้วยกัน 2 ขวดนะคะ นี่ค่ะน้ำจริงใจนะคะ ที่มาของน้ำจริงใจนะคะ มาจากเนี่ยค่ะ คุณแม่พี่ผักบุ้งชอบไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากมานะคะ แล้วก็ได้มาฟรีค่ะ พี่ผักบุ้งเห็นอยู่เฉยๆแล้วก็อยากที่จะแบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เลยวันนี้ค่ะ ก็เลยจะมาทำน้ำอัญชันมะนาวนะคะ และอันนี้นะคะก็คือมะนาวค่ะ มะนาวนะคะเนี่ยที่พี่ผักบุ้งไปเก็บมาจากสวนนะคะ ก็เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันนะคะ เดี๋ยวพี่ผักบุ้งจะพาไปเก็บ จากที่สวนมานะว่าหน้าบ้านพี่ผักบุ้งค่ะ ว่ามาจากหน้าบ้านพี่ผักบุ้งจริงๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันนี้นะคะ พี่ผักบุ้งไปเอามาจากสวนที่แถวโรงเรียน บดินทร์นะคะ เดชาแถวลาดพร้าวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสนใจไปดูกันได้นะคะ สดๆค่ะ สดๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ไม่ขัดสีค่ะ อันนี้ใส่นะคะเพื่อสุขภาพนะคะ มากินน้ำตาลทรายแดงกันนะจ๊ะ อันนี้นะคะพี่บุ้งก็จะใส่ในปริมาณ 5 ช้อนโต๊ะด้วยกัน แล้วส่วนมะนาวนะคะ ก็คือแต่งรสได้ตามชอบใจเลยนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พี่ผักบุ้งก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ใส่น้ำค่ะจำนวน 2 ลิตรด้วยกันนะคะ น้ำจริงใจ ค่ะ ใส่เข้าไปในหม้อเลย กินใส่ไปเลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้หรืออย่าลืมแยกขยะด้วยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะ ก็มาเปิดแก๊สนะคะ แก๊สค่ะ ปิดฝาเอาไว้นะคะ รอให้น้ำเดือด สี สุดยอด นี่นะคะ สีของดอกอัญชัน นี่นะคะ โห สุดยอดเลย เราจะทำจนกว่าสีของดอกนี้นะคะ จะซีดแล้วเราค่อยกรองออกมานะคะเพื่อนๆ พี่ผักบุ้งเอาจากที่กรองเมื่อกี้นะคะ มาใส่ ในนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ให้น้ำเนี่ยนะคะ ลงหม้อไปอีก ตักจนแบบว่า ไม่มีจริงๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเอาในส่วนตรงนี้ค่ะ ไปตากแห้งได้ เห็นแวบๆ ค่ะเพื่อนๆ แล้วพี่ผักบุ้งนะคะ ก็จะทำการตักแบ่งใส่ภาชนะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำค่ะน้ำอัญชันใส่มะนาวนะคะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆชื่นใจนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่น้ำแข็งนะ แล้วก็ตกแต่งภาชนะให้สวย นี่นะคะ ก็ใส่เลยค่ะ แล้วส่วนที่อยู่ในหม้อนี้นะคะ ก็รอจนกว่าจะเย็นดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ และหลังจากที่พี่ผักบุ้งนะคะ ตักน้ำอัญชันนะคะ แบ่งใส่ในภาชนะมานะคะ แล้วก็พักให้อุ่นแล้วนะคะ ก็จะทำการปรุงรสนะคะ พี่ผักบุ้งก็จะใส่ น้ำตาลทรายแดงนะคะจำนวน 5 ช้อนด้วยกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 ก็ 5 นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการคนนะคะเพื่อนๆ ให้เข้าเนื้อ ให้เข้าน้ำให้ละลาย แล้วก็นะคะชิมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่หวาน หวานน้อย หรือว่าหวานมากเกินไปนะคะ ถ้าหวานน้อยก็เติมเพิ่มนะคะ ถ้าหวานมากก็เดี๋ยวมาตัดรสด้วยการใส่มะนาว ลงไปได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาในขั้นตอนต่อไปในการที่จะใส่แก้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวค่ะ โอเคเลยค่ะ ได้ความเปรี้ยวๆ อมหวานหน่อยๆค่ะ เราเน้นเปรี้ยวนะคะ เพราะว่า จะได้วิตามินซี ช่วงนี้นะคะ ร่างกายเรานะคะ จะต้องได้วิตามินซีเยอะๆนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ทำให้สุขภาพของเรามีภูมิที่แข็งแรง จะได้ไม่เป็นหวัดกันนะคะ ค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการตกแต่งค่ะเพื่อนๆ ตกแต่งแก้วนะคะ เดี๋ยวพี่บุ้งจะ ตกแต่งด้วยดอกอัญชันนะจ๊ะ เราตกแต่งกันก่อน เราค่อยมาใส่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวพี่อันเดี๋ยวดอกอัญชันโรยสุดท้ายเนาะ อันนี้ใส่ มะนาวก่อนจ้ะ โอเคค่ะ แต่ของพี่ผักบุ้งนะคะ ขอพิเศษไม่ต้องใส่ ตรงริมนะคะเดี๋ยวพี่บุ้งจะโรยเป็นดอกอัญชันค่ะ ทีนี้นะคะก็ค่ะเดี๋ยวพี่บุ้งจะไปเสิร์ฟคุณพ่อนะคะ ใส่ไปเลย เยอะๆนะคะ เย็นชื่นใจ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่น้ำอัญชันมะนาวไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตกแต่งตรงนี้นิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พ่อคะ
โอ
น้ำอัญชัน
้น่ากิน น่ากินจังเลยลูก สน่าสน่าสน่า
เป็นไงบ้างคะ
อืม ชื่นใจลูกชื่นใจ
ค่ะ โอเคค่ะมาทำกินกันเยอะๆนะคะ
อืม อืม
และคุณประโยชน์ของน้ำอัญชันมะนาวนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เป็นจำนวนมาก จึงช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา แก้อาการตาฝ้าฟางนะคะ ทำให้การมองเห็นนั้นดีขึ้นค่ะ และยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ในมะนาวค่ะจะมีวิตามินซีที่ป้องกันนะคะ ในเรื่องของหวัดดีๆมากเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องสุขภาพดีกับพี่ผักบุ้งด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ